ยังกันไป
หาไปเฮียงเนาะไอ้เจ้าละสูง
อืมอยู่น้ำกันหั่นละคุณดีบ่เนี่ยคุณดีบ่ตา
ฮะ
คุณดีบ่
หุ่นอยู่ทั้งหุ่นแต่ว่ามันการกินมันแบบ
เออ
มันเดือดขึ้น
แม่น่ะอ้วนนะเจ้าวัน
มันอยากตื่นเตีย
แม่นอ้วนไม่ถูกว่าเจ้าวัน
อัน ตาควายนี่ได้มาแต่ยังไงเนี่ยซื้อมาบอกคือว่าควายลูกคอกเขา
ไว้ซื้อ
ควายซื้อ
ซื้อได้ปีสองปีค้าแล้วนี่
ซื้อมาน่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นได้จากปีแล้วแม่เพิ่นนี่
แมวมันนี่สิวางสี่ห้าปีนี่แหละสี่ปีห้าปีนี่
ได้จากลูกแล้ว
ก็ได้ลูก
ไอ้ลูกเดียวนั้น
ได้ลูกเดียวมันมานี่
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องบ่
มันบ่มีตัวเสิงไง
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องบ่
บ่ท้องแล้วมันนั่นเสิงย่านเสิงบ่ติดนะ
โอ้ทับแล้วไอ้เพิ่นเคยอั่นทับแล้วแต่ว่ายานมันบ่ติด
เว้ย เออ
โอ
ออกมาเสิง้ จากมันได้เสิงก็บ่ได้เสิงซั่นเนี่ยออกมาเถิกของมาเสิง
ว่า
เออบ่ได้ทับเทียมนี่
โอ้บ่ได้ทับเทียม
อืม
อัน ตาซื้อมาในราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยคือ
ซื้อมาแตะกี้มันมาได้ลูกกับเฮาบ่
ซื้อมาแต่แม่มันนี่มาได้ลูกกับเขามันมันมาสามสิบเอ็ด
มาสามหมื่นเจ็ด
จะปีแล้วนะ
ซื้อมาน่ะ
สองปีแล้ว
จักปีแล้วก็
ได้สองปีแล้ว
ซื้อมาได้สองปีแล้ว มันมาได้ออกลูกน้ำเฮาบ่บ่ะเนี่ย
เออมาออกลูกแล้ว
โอ้ยได้กำไรแล้วตัวสั่นซื้อมาสามหมื่นเจ็ดบัดนี้สิปล่อยบ่บัดนี้
ป่านนี้สิ
คิดว่าอยากปล่อยบ่
อ่าสิปล่อยนะว่าประกาศตั้งแต่ตุนเขามาเบิ่งสองสามโมงแล้วล่ะแต่ว่าเขาอันบ้านแพงอยู่
โอ้บัดนี้ตา
ต้อง อาจจะ
โคมนี่ตาเสียวราคาเท่าไหร่ห้องราคาพันพัน
ถ้าว่าห้องซ้ำเก้านะห้องสิบสองนะ
ห้องแสนสอง
ที่เขา เออ
แม่กับลูก
เออ
ลูกเพิ่นนี่ได้ เท่าไหร่เราจักเดือน
ห่วยได้ปีกับสิบเดือนนี่ละ
อืม ปีกับสิบเดือน
เออ เพราะว่ายังสองเดือนนี่เคยได้ขวบมันอ่อนคนหมดเขา
อืม แม่เพิ่นนี่คือทรงสิบ่ท้องหรอกเดี๋ยวเบิ่งเนาะอ้วนดีเนาะ
ตักบาทสุดท้าย อ้วนอยู่อ้วนเขา
ค่ะ
เขาเบิ่งแต่มันอ้วนอ้วนหุ่นนะวะ
โอ
แต่วันนี้เขางดต่อเลยวัน
้ อืมอืมบานี้ถ้าสมมติว่าตาสิปล่อยน่ะ
มีหัว
ห้องแสนสองเนี่ย
อืม
อ่าพิกัดใส่เพิ่นมาใส่มาเบิ่งใส่คันเพิ่นสนใจน่ะ
เบิ่งบ้านที่แล้ว
ฮะ
ไปเบิ่งบ้านที่แล้ว
บ้านน่ะอยู่หม้องใดพิกัดนั่นบ้านผู้ใด
บ้านแม่ลี
อ่า FC เด้อในห้อยถ้าผู้ใดสนใจ อยากได้ควายไปไว้ทะเลี้ยงถนอม หรือว่าเอาไปไว้ทะต่อยอดก็มาเบิงนะจ้ะควายแมรี่ อยู่บ้านอ่าดงเจริญหมู่สิบหกพิกัดเพิ่นก็อยู่แถวแถวๆเลาะหน้าบอเพิ่นว่าอยากสปอยควายว่าซั่นว่า ราคาพันก็คือแสนสองต่อได้อยี่เด้อตาเนาะ
เออก็ได้
อ่าแสนสองแม่กับลูกค่ะ บ่มีเบอร์โทรบ่ตา
ตัวนั้นแม่แต่นแล้วต้องไปแล้วตับไปตายมัดเจ้ามันเลยซื้อมันมี
อืม อืม ถ้า FC ผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้าควายนี่ตาซื้อมาจากบ้านใดนี่ มีเรามีก่อบ่
ว่าว่าเป็นกล้วยนี่คือแต่น้ำตากวางนี่อบตกวางนี่
โอ้ซื้อน้ำอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
ซื้อมาตั้งแต่กี้มันเป็นแม่นาง
เออเป็นแม่นาง
ในราคาสามหมื่นเจ็ดพันแม่นบ่ตา
เออ
บัดนี้เฮามาเลี้ยงมาดอกมานี่ได้สองปีแล้วแม่นบ่
สองปีแล้ว
อืมบัดนี้เพิ่นก็ได้ลูกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยสิว่าขายในราคาแสนสองหมื่นก็คือเพิ่นห้องพันๆค่ะพี่น้องก็คือต่อได้ค่ะ ค่ะถ้าได้ห้อยท่านใดสนใจเด้อค่ะ อ่า อยากสิมาเบิงก็ทักมาทางช่องก็ได้ค่ะควายเพิ่นอยู่บ้านอ่าดงเจริญหมู่สิบหกตำบลช่างหวางอำเภอเพ็ญเฮานี่ล่ะพิกัดเพิ่นก็อยู่แถวแถวหน้าบ่อซื้อเจ้าของควายเพิ่นก็แม่นาลีมาถามหาโลดว่าแม่นาลีเฮียนแม่นาลีอยู่ไสควายก็อยู่บ้านบ้านก็อยู่หน้านี่นะคะนี่พี่น้องนี่เพิ่นเลี้ยงน้ำหัวน้ำสวนนี่ งามอยู่ถ้าสมมุติว่ามันสิซื้อซื้อแยกจั่งสิตาสิขายบ่ซื้อแยก แยกแม่แยกลูกไหม
ขาย
ขาย ได้ขายแต่ลูกก็ขาย
ก็ได้
ได้ขายแต่แม่ก็ขายแม่นบ่ตาคันเอาเบิดทั้งสองแห่งดีหลายแม่นบ่
มาวัดทั้งสองคน
งามอยู่ดีเหรอควายเราน่ะควายหุ่มเพิ่งได้ประมาณห้าปีแม่นบ่ตา
เออ
อืมควายยังบ่ทันได้เฒ่า งามอยู่แต่ว่าเพิ่น
เลยลูกเดียว มันสิมีลูกตอนมันสามปีนี่แหละ
อืมควายหัวแต่ได้ลูกเดียว ค่ะก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเมยชาแนลในเด้อจ้า มาเลาะเบิงค่ะ เห็นควายเพิ่นก็เลยได้ยินว่าเพิ่นอยากปล่อยอยู่ว่าซั่นว่า นี่ล่ะ ราคาควายเพิ่นมันก็ห้องสิบสองก็คือแสนสองต่อได้ค่ะ ควายสองตัวแม่กับลูก แม่เพิ่นก็อายุได้ห้าปี ลูกเพิ่นก็ได้ปี ปีกับสิบเดือนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสองตัวแม่ลูกก็คือคมนี่ก็คือแสนสองค่ะพี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักมาได้เด้อจ้า
ยังกันไป
หาไปเฮียงเนาะไอ้เจ้าละตุ่ม
อืมอยู่น้ำกันหั่นละคุณดีป่ะเนี่ยคุณดีป่ะตา
ฮะ
คุณดีป่ะ
หุ่นอยู่ทั้งหุ่นแต่ว่ามันกลางกินมันแบบ
เอ
มันอยากขึ้น
อ
น่ะอ้วนนะเจ้าวัน
มันอยากตื่นเตีย
แม่นอ้วนไม่ถูกว่าเจ้าวัน
อัน ตาควายนี่ได้มาแต่ยังไงเนี่ยซื้อมาบอกคือว่าควายลูกคอกเขา
ไว้ซื้อ
ควายซื้อ
ซื้อได้ปีสองปีค้าแล้วนี่
ซื้อมาน่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นได้จากปีแล้วแม่เพิ่นนี่
แม่มันนี่สิวางสี่ห้าปีนี่แหละสี่ปีห้าปีนี่
ได้จากลูกแล้ว
ก็ได้ลูก
ไอ้ลูกเดียวเนี่ยมัน
ได้ลูกเดียวมันบ่นี่
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องบ่
มันบ่มีตัวเสิงไง
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องบ่
บ่ท้องแล้วมันนั่นเสิงย่านเสิงบ่ติดนะ
โอ้ทับแล้วไอ้เพิ่นเคยอั่นทับแล้วแต่ว่ายานมันบ่ติด
เว้ย เออ
โอ
ออกมาเสิงจากมันได้เสิงก็บ่ได้เสิงซั่นเนี่ยออกมาเถิกของมาเสิง
้ ว่า
เออบ่ได้ทับเทียมนี่
โอ้บ่ได้ทับเทียม
เออ
อัน ตาซื้อมาในราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยคือ
ซื้อมาแตะกี้มันมาได้ลูกกับเฮาบ่
ซื้อมาแต่แม่มันนี่มาได้ลูกกับเฮามันมันมาสามสิบเอ็ด
มาสามหมื่นเจ็ด
นั่นน่ะ เออ
จากปีแล้วนะ
ซื้อมาน่ะ
สองปีแล้ว
จักปีแล้วก็
ได้สองปีแล้ว
ซื้อมาได้สองปีแล้ว
เออ
มันมาได้ออกลูกน้ำเฮาบ่บ่ะเนี่ย
เออมาออกลูกแล้ว
โอ้ยได้กำไรแล้วตัวสั่นซื้อมาสามหมื่นเจ็ดบัดนี้สิปล่อยบ่บัดนี้
อันนี้สิ
คิดว่าอยากปล่อยบ่
อ่าสิปล่อยนะว่าประกาศตั้งแต่ตุนเขามาเบิ่งสองสามโมงแล้วล่ะแต่ว่าเขาอันบ้าแพงอยู่
โอ้บัดนี้ตา
ต้อง อาจจะ
คมนี่ตาเสียวราคาเท่าไหร่ห้องราคาพันพัน
ถ้าว่าห้องซ้ำเก้านะห้องสิบสองนะ
ห้องแสนสอง
ที่เขา เออ
แม่กับลูก
เออ
ลูกเพิ่นนี่ได้ เท่าไหร่เราจักเดือน
ห่วยได้ปีกับสิบเดือนนี่ละ
อืม ปีกับสิบเดือน
เออเพราะว่ายังสองเดือนนี่เคยได้ขวบมันอ่อนคนหมดเขา
อืม แม่เพิ่นนี่คือทรงสิบ่ท้องหรอกเดี๋ยวเบิ่งเนาะอ้วนดีเนาะ
ตักบาทไปใส่ ว่า อ้วนอยู่อ้วนเขา
ค่ะ
เขาเบิ่งแต่มันอ้วนอ้วนพุ่นนะวะ
โอ
แต่วันนี้เขางดเจ้าเลยวัน
้ อืมอืมบานี้ถ้าสมมติว่าตาสิปล่อยน่ะ
มีหัว
ห้องแสนสองน่ะ
อืม
อ่าพิกัดใส่เพิ่นมาใส่มาเบิ่งใส่คันเพิ่นสนใจน่ะ
เบิ่งบ้านที่แล้ว
ฮะ
ไปเบิ่งบ้านที่แล้ว
บ้านน่ะอยู่หม้องใดพิกัดนั่นบ้านผู้ใด
บ้านแม่ลี
อ่า FC เด้อในห้อยถ้าผู้ใดสนใจ อยากได้ควายไปไว้ทะเลี้ยงถนอม หรือว่าเอาไปไว้ทะต่อยอดก็มาเบิงนะจ้ะควายแมรี่ อยู่บ้านอ่าดงเจริญหมู่สิบหกพิกัดเพิ่นก็อยู่แถวแถวๆเลาะหน้าบอเพิ่นว่าอยากสปอยควายว่าซั่นว่า ราคาพันก็คือแสนสองต่อได้อยี่เด้อตาเนาะ
เออก็ได้
อ่าแสนสองแม่กับลูกค่ะบ่มีเบอร์โทรบ่ตา
ตัวนั้นแม่เป็นแล้วลงไปแล้วตับไปตายมัดเจ้ามันได้ซื้อตรงนี้
อืม อืม ถ้า FC ผู้ใดสนใจ อยากจะได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้าควายนี่ตาซื้อมาจากบ้านใดนี่ มีเรามีก่อบ่
ว่าว่าเป็นกล้วยนี่ คือแต่น้ำตากวางนี่อบตกวางนี่
โอ้ซื้อน้ำอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
ซื้อมาตั้งแต่กี้มันเป็นแม่นาง
เออเป็นแค่นั้น
ในราคาสามหมื่นเจ็ดพันแม่นบ่ตา
เออ
บัดนี้เฮามาเลี้ยงมาดอกมานี่ได้สองปีแล้วแม่นบ่
สองปีแล้ว
อืมบัดนี้เพิ่นก็ได้ลูกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยสิว่าขายในราคาแสนสองหมื่นก็คือเพิ่นห้องพันๆค่ะพี่น้องก็คือต่อได้ค่ะ ค่ะถ้าได้ห้อยท่านใดสนใจเด้อค่ะ อ่า อยากสิมาเบิงก็ทักมาทางช่องก็ได้ค่ะปล่อยเพิ่นอยู่บ้านอ่าดงเจริญหมู่สิบหกตำบลช่างหวางอำเภอเพ็ญเฮานี่ล่ะพิกัดเพิ่นก็อยู่แถวแถวหน้าบอซื้อเจ้าของควายเพิ่นก็แม่นาลีมาถามหาโลดว่าแม่นาลีเฮียนแม่นาลีอยู่ไสควายก็อยู่บ้านบ้านก็อยู่หน้านี่นะคะนี่พี่น้องนี่เพิ่นเลี้ยงน้ำหัวน้ำสวนนี่ งามอยู่ถ้าสมมุติว่ามันสิซื้อซื้อแยกมันสิตาสิขายบ่ซื้อแยก แยกแม่แยกลูกไหม
ไป
ขาย ได้ขายแต่ลูกก็ขาย
ก็ได้
ได้ขายแต่แม่ก็ขายแม่นบ่ตาคันเอาเบิดทั้งสองแห่งดีหลายแม่นบ่
มาวัดทั้งสองคน
งามอยู่ดีเหรอควายเราน่ะควายหุ่มเพิ่งได้ประมาณห้าปีแม่นบ่ตา
เออ
อืมควายยังบ่ทันได้เฒ่างามอยู่แต่ว่าเพิ่น
ได้ลูกเดียว มันสิมีลูกก่อนมันสามปีนี่ละ
อืมควายหัวแต่ได้ลูกเดียว ค่ะก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเมยชาแนลในเด้อจ้า มาเลาะเบิงค่ะ เห็นควายเพิ่นก็เลยได้ยินว่าเพิ่นอยากปล่อยอยู่ว่าซั่นว่า นี่ล่ะ ราคาควายเพิ่นมันก็ห้องสิบสองก็คือแสนสองต่อได้ค่ะ ควายสองตัวแม่กับลูก แม่เพิ่นก็อายุได้ห้าปี ลูกเพิ่นก็ได้ปี ปีกับสิบเดือนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสองตัวแม่ลูกก็คือคมนี่ก็คือแสนสองค่ะพี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักมาได้เด้อจ้า หุ่นก้นเพิ่นก็ได้หางเพิ่นก็ได้ควายหุ่นงามอยู่ดอกควายผูมันอยากขายยากตัวช่วงเนี่ยตา
เออมันมันงามดีเขา
คันงามอีหลี
เขาฟาร์มเขาแม่น
แม่นคันควายอั่นมีพอพันธุ์อิหยังสิ มันขายง่ายอยู่
เขาทับมาพันธุ์พอพันธุ์พันธุ์ดีพันธุ์ใหญ่
แม่น ควายเพิ่นทับมานั่นน่ะ
อืม
อันนี้เฮาควายพื้นบ้านเฮาเนาะ
แต่เขาทับมาจังไงนี่นะแต่ว่าหันสูงโยดีอยู่
อืมหุ่นดีอยู่เด้อลูกเพิ่นก็ได้
ว่าพอ เออใส่ว่า.
พรกับเขาก็ซื้อมาคือกันตะกองกัน
เออ เพิ่นก็ซื้อมาคือกัน
เขาก็ซื้อมันมาเห็นว่าซื้อต่อน้ำโน้น
อืมซื้อมาแล้วก็ได้มาซื้อโตน้ำเราเพิ่นซื้อมาในราคาสามหมื่นเจ็ดพันมาอยู่น้ำได้สองปีนี่ ลูกเพิ่นกะ นี่ล่ะได้ปีกับสิบเดือนมาสั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะวันนี้เพิ่นก็ได้สิขายย่ำค่ะ เพิ่นสิขายห้องในราคาพันแสนสองค่ะแสนสองหมื่นค่ะ ต่อได้ค่ะพี่น้อง ค่ะค่ะผู้ใดสนใจกระทักมาได้เด้อจ้า